สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สุขสันต์วันจันทร์ค่ะ เมื่อวานนะคะเจนได้บอกทริคในเรื่องของการ Detox นะคะ สูตร 2 นะคะ เพิ่มเติมจากว่าสูตร 1 ก็คือการดื่มน้ำอุณหภูมิปกติใช่ไหมคะ 1 แก้วนะคะ การ Detox ร่างกายเพื่อให้ระบบขับถ่ายเราดีนะคะ ส่วนสูตรที่ 2 นะคะก็คือน้ำอุ่นนะคะ กับมะนาวนะคะ ผสมน้ำมะนาวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีมะนาวให้ดูเพราะว่าเอาไปทำกับข้าวหมดแล้วนะคะ ทีนี้จะมาแนะนำสูตรที่ 3 นะคะ ในการ Detox ร่างกายนะคะ ก็มีเพิ่มตัวนี้ค่ะน้ำผึ้งนะคะสำหรับคนธาตุหนักนะคะ ถ้าคนธาตุเบานะคะ แค่น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติก็โอเคแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ระบบขับถ่ายยากหน่อยก็นี่ค่ะ ลองสูตรที่ 3 เลยนะคะ ก็คือน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจนจะทำให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ 2 ช้อนชานะคะ น้ำผึ้งนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่ามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็แอนตี้บอดีแบคทีเรียนะคะ แบคทีเรียนะคะ นี่ นอกจากในเรื่องได้ในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วนะคะ น้ำผึ้งมีประโยชน์มากเลย เพราะว่า เจนเคยแนะนำทริคนะคะ ในการดูแลผิวหน้าแล้วใช่ไหมคะทำให้ผิวหน้าเราใสนะคะ การดื่มน้ำผึ้งนะคะ น้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวพรรณเราดีเช่นกันนะคะ ระบบขับถ่ายก็ดีด้วยนะคะ 2 ช้อนชาก็โอเคแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการ Detox โอเคค่ะ ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะคะ มันจะหวานนิดหน่อยนะคะ ไม่หวานมาก เรียบร้อยค่ะ หมดแล้วนะคะ ใครธาตุหนักหน่อยก็แนะนำเลยค่ะ สูตรที่ 3 นะคะ น้ำอุ่น ผสมน้ำผึ้งค่ะ 2 ช้อนชานะคะ แต่ถ้าใครอยากดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนี่ค่ะ YN Coffee Go นะคะ ตัวนี้ก็ดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ เพราะว่า มีส่วนผสมของพวกแครอทนะคะ คอลลาเจนนะคะ ถั่วงอกขาวนะคะ เห็ดหลินจือกระบองเพชรนะคะ ดูแลในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ